หึ
หัว
ตื่นแล้วบ่วะเนี่ยฮะ
ตื่นนะ
เฮ้ย กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC คือเก่าคือเดิมเด้อเนาะวันนี้ Mẹ Nong Pèw ก็จะพาพ่อแม่พี่น้องขึ้นไปหับเอาทั้งน้องยูริให้พี่น้องเอ้ยเพิ่นอยากลงมาเล่นเนาะเพิ่นอยู่เฮือนเพิ่นก็บ่มีหมู่ให้ไอ ตอนนี้แม่เพิ่นโทรมาน่ะแอบให้พี่น้องเอ้ยเห็นป้าแล้วก็ให้อยากลงมา แม่เพิ่นเปิดกล้องให้นะให้พี่น้องเอ้ย อ่ะวันนี้ป้าก็สิขึ้นไปหับพ่อแม่พี่น้องผู้ใดขึ้นเฮือนเพิ่นผู้ใดเนาะให้พี่น้องเอ้ยจากเฮือนป้ากับเฮือนน้องยูรินี่จะใกล้จะไกลเนาะให้พี่น้องเบิ่งเด้อให้พี่น้องว่าสิได้จักนาทีเนาะเพื่อฮอดเฮือนเพิ่น ไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เดินทางได้เนาะ ทางมันก็สิเปื้อนๆนิดนึงเด้อพ่อแม่พี่น้อง มีแต่เสียงลมเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตอนลมมันสิแห้ง ครึ้มฟ้าครึ้มฝนตั้งแต่เช้าพุ่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ต้องเป็นแบบฝอยๆ นี่แหละให้พี่น้องหมอขี้ตมนี่แหละนี่ ทับสองขาไป โอ้เขาได้เหียเนี่ยเนาะ ฮอดแล้วแม่พี่น้อง เพิ่นยืนถ่าย ยืนถ่ายแม่น้องเปลวเลย <laughs> เบิ่งสีหน้าเพิ่นเด้อให้พี่น้องเลยเวลาเห็นรถป้ามามันจะเป็นได้ไร เออสองตัวเพิ่นอยู่พี่บ่ ใหญ่เลย อยากดิ้นแล้ว อยากมีหมู่เลย บ่คือเก่าแล้วเนาะนางเนาะ <laughs> ยิ้มเปื่อยๆให้พี่น้องเลย ข่อยใหญ่ข่อยก็จะมีหมู่แล้วเนาะแม่นบ่ ติดกับแหลอยู่อุ๊ย ดีใจหุ่มๆ <laughs> บ่อยู่ อยู่ดีใจหุ่มๆบ่ดิบ่ได้ขี่รถแล้ว มาแล้ว <laughs> ยิ้มเปื่อยๆมาละ เอาคัดคอได้อุ้ย คัดคอได้ คัดคอได้อุ้ย ยิ้มเปื่อยๆมาแล้ว คือหัวยองจังฉันนะวะอ่ะ
ดีใจ
คือหัวยองจังฉันนะ
ฮ้อนวะ
บ่
ยาย
เอ้ย จะเอ
หัวมา อ่ะสบายดีลูกสบายดีสบายดีก่อน
สบายด
สบายดี สบายดีสบายดีลูก
ี สิไปใช่เลย สิไปใช่ ฮะ อีได้ยังมีหมู่อ่ะ อันยิ้มหวานก่อนยิ้มหวานก่อน ยิ้มหวานก่อนดู ยิ้มหวานก่อน ยิ้มหวาน
อย่าลง
อุ้ยบ่มีอารมณ์บ่ มีอารมณ์บ่ เพิ่งตื่นนอนบ่นี่ฮะ โอ้ยเนาะเสียแล้วนี่ เสียรถไง
เอาแล้วไป
เอ้ยละสิดีใจเลยสิบ่ดีใจยันชอบสิดีใจก็ยังบ่ได้ขึ้นเหรอเอาไปกลางๆบ่ลูก <laughs> เอาไปกลางๆแล้ว แม่นบ่ เฮ้ย
เอ้าเห็นรถพ่อไปครับได้ไปกลางๆดีใจว่าแม่ว่าได้บ่ได้ไปแล้ว
น่าเสียได้เติบบ่
เสียนี่คือกันแล้วอ่ะ กันแล้วนะ
มาก็ได้ไกลพุ่นนะโอ้ เอา จะ
<laughs>
เอ๋ เอาตาข้างบาดเลยเอาหมอยขี้รถดักซะหมอยขี้รถหรอก ฮะจับกล้องเลยป้าเด้อ <laughs> ดูหน้า <laughs> ดูหน้านาง <laughs> ดูหน้านางดิ
หัว
<laughs> ตื่นแล้วว่าวะเนี่ยฮะ
เห็นนะ
ไม่ ตอนแรกรักว่าสิดีใจเยอะให้ยันดีใจเก้อให้พี่น้องเพราะว่าเราเคยดีใจเก้อนะ
ขึ้นก่อนด้วยนี่
อ่ะขึ้นก่อนก็ได้
ตามยากรถเนี่ยนะขึ้นช่างตั้งขึ้นกว่า
นะเอาไปนะเอาขึ้นก่อนเอาขึ้นก่อนได้อีกแล้ว
เออไหนดอก
ถ้าลมก็เจ็บเหมือนกันเบิดนี่แหละ
อ่าเนี่ยเนาะ
<laughs>
มา
พออยู่ดิ
มันนักขึ้นแล้วจังเนาะลูก
ว่าแต่เพิ่นจอยดิ
อย่างก็เพิ่นจ้อย
พัดเพื่อนหาซิเนี่ยยังไม่ได้ถูปาด
ดูเลยว่าให้ไอ้นุ่นจะมาเอาอยู่ดีให้
เอาแล้วอยู่นี่ <laughs>
เอ้ย
ตาผมยังตา ตาได้เดี๋ยวกันได้ เจ้าก็ไล่ได้
ไอ้ยิ้มหวานลูกไอ้ยิ้มหวาน เห็ดหน้า
จะมาป้าเอาผมขึ้นก่อน มันแย่ตา แย่ตาคนได้เนาะ สิลืมตาแน่ก็เส้นผมป้าใส่ตาอยู่หั่นเด้นี่ ครึ่งเด้อ ครึ่งเด้อ จะติดเด้อ เออ หลุด <laughs>
ติงอยู่
มันลงไป เอาบ่อยู่แล้วลงนี่ <laughs> บึ้นบึ้น
ติงดู
เตะเบิ่ง มีลมนิดนึงเด้อแม่พี่น้อง หนานี่
ขี่รถอันชมวิวแบบนี้อะ หนานิ่งละ ไปขี่รถใหญ่กะดิ้นปึ๊บ
อันนี้มันบ่มีน้ำกันเด้ โล่งเลยตอนนี้เด้ ถ้าตีก็ตกละ
พวกมีแต่เฮือนมาหลายหายวันนั้น
อยากเล่นอยากหัวแล้ว
หลายมื้อแล้วเราบ่ได้ออกจากบ้าน ไปติดแล้วจ้ะ
แต่ป้า
แต่ป้าแกงไม้พุ่นนะ เราได้หงุดหงิดแน่
ก็มันค่อนข้างจะโล่งเลย แม่นทางเข้าบ้านป้า โอ้ย
ไอ้
ป้าจะล่มอยู่แถวนี้แหละ
มาหน่อยอยู่ โอ้ รถก็ได้ยินเสียงแน่
มันนั่นในซบเงินจะให้เขาไป เขาเจ้าไปเช็คให้อยู่ บอกพ่อน้องเบลไปเช็คที่ห้างเพิ่นอยู่ มันอยากแข็งนะ ซบอยากแข็ง กล้องกับยูริได้นี่ 10 เดือนยูริ
เห็นแล้ว
ยูริ 10 เดือน รถก็ได้ 10 เดือน นับเอาอายุยูริเลยนะคันนี้ มาพร้อมกับสาวน้อยเลย
สองคนสองสารขึ้นเพื่อนป้าไปเลยบอก
รักคนอยู่ถ่าพี่เปลแต่ว่าไอเบลอยู่เฮือนป้า
อยู่คนอาทิตย์คนนั้นน่าแท้
ขึ้นไปแต่เช้าเพื่อแหละแต่วันนี้ลงมาแบบเอื้อยมากับหมู่ จะมาไปแล้วมาจักของคอยบอกว่า อยู่นี่ถ่าเด้อ
เพื่อนเจ้ายังโผดกล้วยบ่
กล้วยได้ ยังไม่ได้แบ่งให้ไผอยู่เดืองว่าไร
ว้า เสือ เกินหน้าเกินตา
ตู้ก่อน
โอ้โหมันดิ่นน้ำบ่ โอ้สันบืนลงมามากัน
เด็กแม่บอกให้เก็บขวด ย่าอยู่
ได้ค่ะมันเกิดแต่ยังมาเก็บขวดเก็บหยังอยู่ พออยู่ดิ
เอ๊ะ
อืม
เอ๊ะอะไรมา โอ้ยเล่น
ป้าตัวว่ากันดื่มหยัง ดื่มเป็นเพื่อนลูกสาว
ฮะเพื่อนเพื่อนกับบ่ได้มีเด้อเพื่อนเปิดเด้อ
โทรหาป้าบุญป้าบุญลงมาบอก
เพื่อนกับไม่มี จะเอ๊ะบ่เทือนปากเฮ็ดจะเลยอยู่เลย
ไม่เห็นหมู่ฮะ
หมู่ไปปะแน่จะนั่งไอ้เบลกับเน่ๆก็ลงมาเด้อ เฮ้ย
มีแห้งแล้วอะไรลงมาเลยไป
มีแห้งแล้วบ่ เปิดหูเปิดตาได้มีแห้งแล้ว
มีแห้งแล้ว
แห้งแล้วแห้งแล้วกูดักว่ายังเดือก็เฮือนหลังพูนพูนดูพูนพูน
เอ๊ะ กระดิ่งครบไหมลูกมา
จับกระดิ่ง
กระดิ่ง ลิงเอ้ยดึงดึงอาตาดึงดึง
อยากจับมา
เจ้านี่ยังดิ้นแน่ให้แน่ให้ นอนแบบชิดุ้งขึ้นมาแล้วก็ให้ ไปบายมันคือเก่าเลยเนี่ย
เนี่ยคือเก่าวะคือเก่าวะ
กำลังเจ็บปากก็เจ็บเหงือกตึง
บ่สบายปาก เมื่อวานก็ยังลงมาบ่อาบน้ำนะ
มาอาบน้ำลูก แต่คนอาบน้ำยังคือกันนะ <laughs> ยังมอมแมมคือกันนั่นนะลูก ต่างยัง
เฮ้ย จะ
เอาไถนี่แท้
วนแต่หมา
อ้าวมักแน่นายเพื่อนกะช่องประตูแล้วกะช่องเห็นไม้เอ๊ะ นี่แหละ เอิ้นไม้ลูกเอิ้นไม้ เอิ้นไหม
เฮ้ย
ขอยัง
ขอยังป้าบ่ได้มีหยังให้เลย ป้าบ่ได้มีหยังให้เลย อ้ายจับโทรศัพท์
ตั้งไข่ตั้งบ่ได้ไว้กินติ
เอ เฮ้ย หลานสาวก็ได้นำหาสิ่งที่เฮาบ่อยากให้เด็ดนั่นแหละพ่อแม่พี่น้อง โห ยายไปลงมา มาพี่มา นี่จะเด็ดไม้กันสั่นเฮานี่ อ่ะ บ่ อยู่ดีบ่ได้ไปเฮ็ดบุญเฮิงเติบได้บ่ดุ เออ ชวนพ่อไปเด้อเบิ่นเด้อ ไปอยู่เด้อ ตุจ้าเด้อเด้อ ไปตุจ้าเด้อ เออ ให้เพิ่นนั่งเล่นให้พี่น้องเอ้ย ทั้งเอื้อยก็ยังบ่ทันได้มาอยู่ ดิ้นผู้เดียว ดิ้นกับป้าไปก่อนเด้อ เล่นกับป้าก็ม่วนอยู่ล่ะ <laughs> อยู่ อยู่ หันหน้ามาหาป้าหน่อย อยู่เอ้ย มองหน้าหาป้าหน่อย <laughs> ป้า นี่ยังไม่แห้งอีกติ ตึก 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 เฮ้ย เอา อืม โอ้ อยู่นี่ว่าซั่นนี่ เบิ่ง เบิ่ง ป้าเฮ็ดให้มา จุ๊บ อะเหรอ นี่กดสิลูก ตุ๊บ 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 กดเบิ่ง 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 <laughs> นี่ อ่ะ มันเบิดไฟแหละ กินมีไฟเลยเนี่ยนะ ว้าว ตึง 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 อ่ะ ฟ้อนอยู่เด้อ ใน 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 ปายับเข้ามาพุ่นลงมา เดี๋ยวตกมาลงมา ยับมาเห็นไหม อู้ <laughs> น้ำก็รถ หมาก็เห่าเป็นไส้อยู่ บ่ต้องห่วงให้พี่น้องมาเฮือนหลังนี่นะ ไปกะสิกายกันยากๆ นิดนึงเนาะ เพราะว่าสัญญาณเตือนหลาย อยากลักหั้นลักนี่คือสิยากนิดนึง ใช่ เฮ้ยลูก ใช่ พี่ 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 บ่เอาเลยนะลูก ไปแล้วให้พี่น้อง โอ้ แมงมี่หลายแท้ มานี่มาดิดบ่ได้ มาลูกมา ดิดบ่ได้ตัวนี้นั่งเนาะ เก็บเนาะ เก็บเนาะ เออ ตูดคือเหลืองแท้ ตูดนี่ บ่สาว ตูดคือเหลืองแท้ ฮะ ไม่มีอะไรแอบแฝงบ่ลูก บ่มีหยังแอบแฝงบ่ลูก ฮะ อยู่ ว่า ดีๆ เอ้ย ตูดเลยลูก ตูดเลยลูก กี่กัน มันมัวลูก มันมัวลูกแฮะ
มาเห็นป้าเอาลูกอยู่ประกวดเพื่อนอยู่ เมื่อย เมื่อยนะลูกนะ อันนี้หวาน ยิ้มหวาน ยิ้มดิ เอ๊ะ มันยิ้มมันยังไงหุ่นนะ
กวงได้เก่งๆ เลย
มึงฮะ
มันคือเหลืองแท้
มันคือเหลืองแท้บ่มึงฮะ ขี้บ่ หยุด
เออ
ใช่
มันคือเหลืองแท้
นี่บ่ได้ขี้ นั่งไปสิ ชื่อนะ
เออ ฉันว่า
นั่งห้ามไปเพื่อนเจ้า
เพื่อนป้าท่านได้ถู ยังบอกอยู่ป้าอยู่ถูไว้เพื่อน
บ่ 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 อันนี้มัน
ยิ้มหวานงามก็ลูก ยิ้มหวานงามก็ เอ้ย ชัดแล้ว
เอาพี่ลูก เอาสบายดีป้าลุงก่อนลูก
เอาพี่มาพี่
เอาพี่ สบายดี
อันยิ้มหวานอีกดิ ยิ้มหวานอีก ยิ้มหวานอีก มาเลย
เยอะๆ เยอะๆ หมดได้ครบเพลงนะ เฮ้ย มีด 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 มันยังมีเราเนาะ
เอามาพันกล้วย
เออ เอาไว้มันบิดลูกเนี่ย
แนมอยู่น่ะ น่ะ สายตาแนมอยู่น่ะ
มานี่มา
แต่มันมีแล้วตอบเพิ่นหั่นนะ
สบายดี สบายดี
เห็นบ่ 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 เห็นบ่
นอน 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 นอน
ว่าคานบ่ได้คานเด้อให้พี่น้องเอ้ย เพิ่นกระเทิบก้นเอา <laughs> แม่ยังคานอยู่ได้ เพิ่นน่ะบ่ได้คานเพิ่น <laughs> เอามือกระเทิบก้นเอา เออเนาะ อ่ะทางป้ายังบ่ลงมาอยู่
ตั้งไข่ ตั้งบ่ได้
ป้าสิลาป้าลุงได้ลูก สบายดีก่อน สบายดี
สบายดี
หลานลาก่อนเด้อสิลูก
สบายดี
เอ้ย
เดี๋ยวลูก
โอเค พ่อแม่พี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ Mẹน้องเปลล์ก็สิขอลาก่อนเด้อเนาะ ไปฮับหลานสาวลงมาเล่นให้พี่น้องเว้ย แต่ว่าเอื้อยเบล เอื้อยเปล น้องเนเน่ยังบ่ลงมาให้พี่น้อง อยู่เฮือนป้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ Mẹน้องเปลล์กล่าวคำว่าสบายดีเด้อ
สบายดีลูก สบายดีก่อน
โย สบายดี
ยิ้มหวาน บาดนึง ยิ้มหวาน เบิ่งมา
บ่สนใจ